ใคร แต่ว่าคนนั้นเป็นเนื้อคู่เราเว้ย ลองไปทำดูลอง ประเด็นอยู่ที่ถ้าสีเราไปตรงกับใคร
ลองบ้าง
แต่ว่า
โอเค กูมาแล้ว เออ ตรงนี้เลยกู ตรงนี้เลย เพิ่งไปทำมาเมื่อกี้ สีอะไร What สีอะไรวะเนี่ย สีอะไรวะเนี่ย แคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง กดแคปหน้าจอไม่ได้กดเพิ่มเสียงอีเหี้ย โอเค แคปแล้ว <sighs> มันเป็นไปได้ยังไง ได้ยังไงเนี่ย What the f man ดูดิ เก็บไว้ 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 เก็บไว้